ได้มีการออมเงินกับทางเทศบาลตำบลสนม พอฝากเงินแล้วออมเงินแล้ว ผู้สูงวัยจะเบิกถอนคืนมาใช้บ้างก็ไม่มีเงินให้เบิกให้ถอน ในกรณีนี้ จึงได้นำพาพี่น้องคุณตาคุณยาย เข้ามาเพื่อ อ ให้ท่านพ่อเมืองได้ได้พิจารณาช่วยเหลือในในส่วนนี้ครับผม
ค่ะ อันนี้เงินจำนวนเนี้ยค่ะ เราฝากมานาน เป็นจำนวนนานหรือยังคะ กี่
เป็นจำนวนนานหรือยัง ห้าแปด
ตั้งแต่ปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
ยังเบิกคืนไม่ได้เลย
ยังเบิกคืนไม่ได้สักบาทสักสตางค์แต่ที่ผู้ที่ได้รับไป มีส่วนได้รับไปแล้วบางส่วนก็ยังมีแต่ว่าส่วนที่ยังไม่ได้รับ สักบาทสักสตางค์ก็คือ อาจจำนวนที่เยอะ
จำนวนประมาณคร่าว
นะครับ
ๆ ได้สักเท่าไรคะ เป็นจำนวนกี่คนคะ
จำนวนที่เบิกไปได้บ่ครับหรือว่า
ค่ะที่ ที่ไม่ได้ที่เสียหายอะค่ะ
อ๋อที่เสียหายนี่ประมาณ เกือบสองร้อยหรอครับ
เกือบ สองร้อย คนเอ่อ
ครับ
พอทราบจำนวนเงินไหมคะ ว่าเป็น
จำนวนเงิน
หลัก หลักล้าน หลักไหม?
หลักล้านขึ้นนะครับ ล้านขึ้น
สอง ประมาณสองล้าน
ครับ
สองล้าน กว่าเนาะอืม
ครับครับ
ค่ะ